วาสนากูที่ไหวไม่แรงสู้แล้วแล้วลูก เพราะกูอายุกี่วันแล้วลูกอายุอานามมันก็หลายปีนะ แต่ก็ตามอย่างเห็นหูอย่างได้ยินเลยมันอดไม่ติด นี่สู้แหละแต่ลูก ยางมันพลัดใบมาก็จริงแหละลูกแต่มันยังไม่ขึ้นใบอ่อนยังไม่เป็นดอกยางนะอย่างแก้นตัดได้ก่อน นู่มึงแหล่เดือนอื่นแต่ลูกก็อัดซ่าไปคูดไปแก้น อ่ามันไม่ได้เต็มจำนวนได้สักเก้าโลสิบโลก็พอได้แหลกเคยแหลกเกลือ นี่เดินเราแม่ที่นอนกันเลือแต่โลกได้อำเภอ ไม่เตียงไม่เตือน นุยจะบ้าปล่อยอุ้งขึ้นมองไม่ตันเตียงกูดดังแล้วเรา แต่สู้อย่างโยปันนี้โลกเอิมกูไม่ใจแจ้งแต่กูอะไรตื้อปลอกข้อตามนะกาด กี่การกันนักหน้า กูมต่ำไรไม่รอดหรอกแต่ว่าต่ำเต้าอย่างจับเปรี้ยไอ้หน่อยก็ กะพอแรกแล้วปัดนั้นแหละกูไม่ดีได้สักสิ่ง ต่ำเต้ามันไม่ดี ไม่รู้ไปว่าแกใจหน่อย แต่เตือนยังไม่รู้ ก้องตัวเองนอนไม่รับเลยจะเพื่อนไงเพื่อนรับกัน กูไปดีเลยนะที่เลี้ยงกูมาแต่เกียรตินั่น ไอ้เตเลี้ยงมันดีกันแหละแต่เตทำเต้าเด็กอ๋อ แม่คะอย่าไปต่อปากต่อคำกับพี่นุ้ยเลย กูถ้าเตโลก็ทำให้ใจพี่น้องอะไรกูแม่ขึ้นเรือนกูแล้ว และตุกติ้งอันมากซี่ด้วยลิดกูได้ยนคำเดียวโปกโปก ปลูกคำแปดปาดแล้วเนาะ กินกันตักจิ้นคำใจคำจิ้นคำใจไม่ได้ใจโจแล้วเจียนกัน เรากินจริงกินไอ้หนุ่ย กินนักหน้ามากกินของไอ้ใจแรงหน่วยบาทแล้ว อาโบเจออาไม่แต่โบแตกเลือนมากแล้วลิดตังไว้ใจอะกับแม่ไอ้เดี๋ยว พี่หนุ่ยอะไรก็ไม่รู้ แม่ครับ คือที่ผมหยุดไม่ไปทำงานวันนี้นะฮะ คืออยากจะสนทนาหารือกับแม่ผมมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับแม่ฮะ มีเรื่องสำคัญที่คุยกับแม่ใช่ครับจริงด้วยค่ะคุณแม่เป็นเรื่องสำคัญมากจ้ะ แลวาสนามึงมีเรื่องตูราสำคัญแหละไอ้หนุ่ยไอ้เตงล้อมติดกันเลย เพราะว่าปล่อยวัดหน้าไม่ปล่อยยางไม่ออก มันออกกันแล้ว เพราะมันดีไปแล้วแต่ไอ้เตงก็ไม่ไป กูรับมีตังค์อนุไปตามแรงมีตัง คุยไปแล้วไอ้เตงว่าอย่าไป มันปั่นเปลือว่าตามแล้วจะยืนเตงอยู่ คือปันเด